ไทยทีวีสีช่อง 3 เสนอรายการ ของฝากนักกอล์ฟ
ท่านคะคือตอนนี้เนี่ยส้มตี top ลูกมากเลยค่ะพอตี top ลูกเนี่ยตี top ปุ๊บเดี๋ยวขุดดินฝึกยังไงดีเอาแบบฝึกแล้วไม่ตี top ลูกแล้วค่ะท่าน
เพราะว่า top กับขุดดินเนี่ยมันคู่กัน
อืม
พอเวลาส้มตีไปเนี่ยพอ top ปั๊บ
ค่ะ
ช็อตหน้าก็เฮ้ยกูต้องไม่ top เว้ยก็กด วงสวิงลงมากหน่อย มันก็ขุดดินมันก็จะมาคู่กันนี่แหละ
ใช่ อืม
มันฝึกคู่กันได้เลย
ค่ะ
ไม่ top แล้วก็ไม่ขุดดิน
อืม
ไปดูผู้ฝึกสอนเขาฝึกยังไง
ไปชมค่ะ
สวัสดีครับ ผมโปรพีทศิวพัฒน์รัตนวิมลนะครับ วันนี้นะครับมีท่านนักกอล์ฟถามผมมาว่า ตอนจังหวะที่เข้า Impact ของเขาเนี่ยเขาเข้าบอลไม่ค่อยเต็มที่เลย เดี๋ยว top บ้าง เดี๋ยวชึกบ้างนะครับ ชึกก็คือตีแล้วมันโดนหลังลูกหรือว่าโดนพื้นก่อนนะครับ พอจะมี drill ฝึกไหม วันนี้นะครับผมมี drill นะครับมาฝึกที่ทำให้ท่านนักกอล์ฟนะครับ downswing แล้วมันทำให้เข้าบอลได้ดีขึ้นนะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับก็คือขวดน้ำผมจะวางขวดน้ำนะครับไว้ที่ ส้นเท้าขวาสำหรับท่านนักกอล์ฟถนัดขวานะครับ อยู่ที่ประมาณส้นเท้าขวา นะครับ คราวนี้ตอนจังหวะที่ท่านนักกอล์ฟ downswing ออกมานะครับ ผมขอให้โฟกัสนะครับ3จุดหลักๆด้วยกันนะครับ จุดแรกนะครับเป็นการ start downswing ด้วยการที่เคลื่อนที่ ไปด้านซ้ายนะครับสำหรับท่านนักกอล์ฟถนัดขวานะครับตำแหน่งที่2นะครับก็คือตอนเข้า Impact ขอให้มืออยู่ด้านหน้าลูก และจุดที่3นะครับก็คือการ เปิดลำตัวนะครับ หรือว่าเปิด hip เข้าหาเป้าหมายนะครับ สำหรับคนที่ downswing ผิดนะครับ คือน้ำหนักยังกดด้านขวานะครับเลยทำให้การเคลื่อนที่ของเท้าขวา มันไปโดนขวดน้ำแล้วล้ม สิ่งที่ต้องการนะครับก็คือเราจะเข้า Impact นะครับตีลูกโดยที่ไม่ให้ขวดน้ำมันเคลื่อนที่นะครับ ให้ท่านนักกอล์ฟนะครับลองเอา drill นี้ไปฝึกนะครับ ผมเชื่อว่าจะทำได้ดีกว่าที่เคยครับ
ท่านนักกอล์ฟสามารถฝึกนะคะไม่ให้ top แล้วก็ไม่ให้ขุดดินสามารถฝึกอยู่กับบ้านได้เลยอย่างแรกเลยค่ะทำตามที่ผู้ฝึกสอนเขาแนะนำดีที่สุดค่ะ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพครอกโคได